เลือกดวลครั้งที่ 3 กับคุณโบนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามองแล้วน่าจะค่าหัวสูงเลยทีเดียว
ค่ะ
เราไม่มีเซนส์อะไรที่บอกอ่ะมันยังไงอ่ะช่วยอธิบายหน่อย
คือแค่คำนวณเอาไว้เฉยๆค่ะ ฝั่งนี้มันเริ่มต้นจาก 40,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้2ก็เลยคิดว่า
อ๋อ
ตรงนู้นก็น่าจะเป็นแบบ2ตรงกัน
อ้าวแล้วคิดว่าถ้าอย่างนิกกี้นี่ค่าหัวควรจะเท่าไหร่ดี
นิกกี้อาจจะ100จะ100อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าไม่เอาเก็บไว้เลือกทีหลังดีกว่า
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องมาเลือกผม
อ๋อเราใช้กลยุทธ์นี้
ใช่ครับ ชนะไปก็ไม่ได้อะไร100 เดียวงั้นให้ผมยืนในรายการต่อไปดีกว่าขอบคุณครับแจมครับ
วันนี้คุณขอความกรุณากันอย่างนี้เลยนะฮะเอาล่ะเลยเลือกเลยว่าอยากจะดวลกับคุณโบ
ครับผม
ค่ะ
มั่นใจไหม
ก็แล้วแต่วันนี้สติจะพาไปค่ะ
เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยเท่านั้น
ค่ะ
สู้เต็มที่
ค่ะ
เอาล่ะ ใช้มีดฟันหญ้าให้เตียน
ทอง ถาง
ถูกต้องครับถางครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว ตอบถูกไปแล้วแต่ขออนุญาตเคลียร์ก่อน คำตอบแรกคุณตอบว่าอะไรนะครับ
ทอง ก็เขาบอกว่าให้พูดอ่ะพี่เอ
ถูกต้องให้พูด ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถูก เพียงแต่ว่าใช้มีดฟันหญ้าให้เตียน
ทองทองทอง
ก็เท่านั้นเอง นะครับคุณนิกกี้
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
ชื่นใจมากชื่นชมเก่งมากต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
สุดยอดพี่สู้ๆแจมมา
คุณโบตอบถูกไปแล้วนะครับ ฟันเอาเปลือกหรือส่วนนอกออก
ถอก ถอกถกสะท้อน
ฟันเอาเปลือกหรือส่วนนอกออก นึกอะไรได้พูดออกมาแล้วครับ
ถลก
ไม่ใช่ครับ
ถก ถก
ไม่ใช่ครับ
ถลอกถอกถอน
ไม่ใช่
ผ่าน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 
ผ่านนะครับไปที่คุณโบครับฟันเอาเปลือกหรือส่วนนอกออก
ถางถอกถาก ถากถอกถาก
ถากถูกต้องครับถาก
นี่ไง นี่เด็กปั้นเด็กปั้นมาเด็กปั้นมาเร็วเด็กปั้นมา
เดี๋ยวนะฮะ ผมขอทำความเข้าใจกับสองสาวนี้ก่อน มันมี สระมันมีพยัญชนะอีกมากมายที่คุณจะสามารถใส่ได้ คุณสองคนก็วนเวียนอยู่กับการ
การอะไรครับเอครับการอะไรครับ
อะไรสักอย่างเนี่ย ที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราไปคำอื่นไม่ได้เหรอครับ
ถลก
ไม่ใช่ครับ
ถก ถก
ไม่ใช่ครับ
ถลอกถอก
ไม่ใช่
ถางถอก
ถากถูกต้องนะครับ และตอนนี้นะครับแจมใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปแล้วแล้วโบสามารถตอบได้คำถามต่อไปอยู่ที่แจมนะครับรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้สำหรับแจม
ค่ะ พร้อมตกดีไหมคะ
ทำไมถึงพร้อมตกเลยล่ะเราต้องสู้ก่อนสิ
ไม่มั่นใจค่ะ
ไม่มั่นใจคุณโบล่ะ
รู้สึกเหมือนว่าแจมจะตกอะค่ะ
อ๋อ
นี่ อวดเก่งขึ้นมาเลย อวดเก่งขึ้นมาเลยผมสอนเขาเอง
โอ้โหสอนอะไร
ผมบอกเขาเองว่าเคล็ดลับการเล่นเกมนี้เล่นยังไง
อันไหนเคล็ดลับคืออะไร
เคล็ดลับก็คือถ้าเกิดเราคิดไม่ออกเราต้องตอบเป็นช่างไม้
ยังไงฮะ
ตอบเรื่อยๆตอบเรื่อยๆ
ฮ่า นี่คือเทคนิค
ครับผม
ตอบเป็นช่างไม้
พี่เอครับ
ฮะ
ผมอายครับผ่านเลยครับ
เอาล่ะฟังเทคนิคจากนิกกี้แล้วช่วยอะไรแจมบ้างไหมฮะ
ค่ะ เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะคำถามต่อไปอยู่